คุณมองว่าเขาเป็นคนแบบไหน Four of Wands Six of Wands Judgment Six of Pentacles The Fool Eight of Wands คุณมองว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่น จริงใจ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข คุณมองว่าเขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว คุณมองว่าเขาเชื่อในผลของการกระทำ ใครทำแบบไหนจะได้แบบนั้น คุณเห็นว่าเขาเป็นคนที่ใจดี มีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก คุณมองว่าเขาเป็นคนที่รักอิสระ ไม่ชอบการผูกมัด มีความคิดเป็นของตัวเอง คุณมองว่าเขาเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่เก่ง มีความสามารถหลากหลายอย่าง และชอบเดินทาง ข้อความที่คุณฝากถึงเขา I feel you leaving me behind ขอให้เขาสนใจคุณบ้างนะ